จากข้อมูลกิจกรรมใหม่นะครับในเว็บไซต์นี้จะเห็นได้ว่าของรางวัลที่ระดับสูงที่สุดนะครับเราต้องใช้แต้มมากถึง 14,000 แต้มแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นตัวคนเดียวนะครับพี่เคยทำได้มากสุดก็ประมาณ1,000 กว่าแต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้นะครับพี่ก็เลยมาขอความร่วมมือจากเพื่อนๆที่อยู่ในเซิร์ฟนี้นะครับคลิปที่แล้วที่บอกว่าพี่ไม่ค่อยมีเพื่อนเนี่ย ก็พอจะมีอยู่บ้างนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าพี่จะสามารถทำ 14,000 แต้มได้หรือเปล่านะครับนี่นะอีกประมาณ38นาทีนะครับจะเริ่มอีเวนต์แล้วอยากรู้ว่าจะถึงไหมแล้วก็อยากรู้ว่าของรางวัลตอน 14,000 แต้มเนี่ยมันจะเป็นยังไงก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับต้องมาขออาศัยเซิร์ฟเขาทำเนี่ยจากที่ถามเพื่อนมานะครับเขาบอกว่าคนในเซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะ active กันมากๆเลยคือดีดกันมากๆนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขโมยนะใครวะน่ะห้ามนะห้ามเฮ้ยอย่านะโว้ยโอ้ คือเพื่อนพี่บอกว่าเซิร์ฟนี้เขาไม่ขโมยของกันนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้บอกไปไงว่าเรามีอะไร moon melon ยักษ์ลูกนี้อย่านะ ห้ามเด็ดขาด <laughs> โอ้โห so big นะครับเขาว่างั้น แล้วก็เซิร์ฟนี้มีแต่สาวๆนะครับเซิร์ฟผู้หญิงล้วนนะมีเราคนเดียวเนี่ยชายฉกรรจ์อยู่คนเดียว สวนของพี่ตอนนี้ก็ปลูกทุกอย่างที่เป็นฤดูร้อนเลยนะครับทุกอย่างเลยทั้งสวนเนี่ยฤดูร้อนหมดเลยแต่ว่าจะมีแค่ moon melon ตรงนี้เท่านั้นนะครับที่ยังไม่ได้ลบนะครับเพราะว่าไม่อยากลบเสียดายเดี๋ยวจะรอ craft reclaimer มาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเมล็ดผักแทนแล้วกันแผนของพี่ก็คือก่อนที่อีเวนต์จะมานะครับเราจะปลูกแล้วก็รอให้พืชฤดูร้อนโตแล้วก็ติด mutate แบบเต็มที่นะครับสัตว์เลี้ยงที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นแมลงปอ2แล้วก็ผึ้งดิสโก้อีก5นะครับรวมเป็น7ตัวคือเตรียมพร้อมสุดๆ 14,000 แต้มมาดูว่าจะได้ไหมกับแก๊งสาวๆเหล่านี้นะครับและระหว่างรอพี่ก็จะปลูกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมพืชฤดูร้อนก็จะมีสับปะรดนะครับกะหล่ำแล้วก็กีวีอะโวคาโดแล้วก็เฟโจ คือพยายามซื้อมาให้หมดเลยนะนี่ต้นพริกหยวกก็มีนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่ามาปลูกเพิ่มไปก่อน กะหล่ำนะครับวางลงไปกะหล่ำที่เยอะมากอะทำให้ถึง 2,000 แต้มก็ว่ายากแล้วนะแต่ 14,000 นี่ไม่แน่ใจนะครับมันขึ้นอยู่กับคนในเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยอะว่าเขาจะมีผลผลิตอะไรบ้างแล้วก็ขยันกันแค่ไหนนะแต่เพื่อนพี่บอกว่าเซิร์ฟนี้ขยันกันมากๆคือเล่นทั้งวันดีดกันทั้งคืน มาตอนนี้เราก็รดน้ำครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวต้นที่โตช้าๆก็จะมีกีวีนะโตช้ามากต้องอัดน้ำเยอะๆเรายังเหลือเวลาเตรียมตัวอีก30นาทีนะครับเฮ้ยเอาว่าได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ตั้งแต่เล่นมาพี่ยังไม่เคยเห็นเกียร์ใหม่เลยนะเนี่ยไอเนี่ย Tanning Mirror เนี่ยยังไม่เคยได้เลยนะครับใครได้แล้วมันใช้ดีไหมบอกพี่ด้วยนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยอยากลองมากอันนี้คือตามข้อมูลเขาบอกว่ายิ่งผลไม้มีระดับสูงนะครับคะแนนก็จะยิ่งเยอะส่วนการติด mutate ไม่แน่ใจว่าทำให้คะแนนเพิ่มหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าพี่จะปลูกแล้วก็เก็บให้หมดเลยแล้วกันทุกอย่างที่เป็นหน้าร้อนเรามีเวลาขนของใส่รถ10 นาทีนะมันจะยากตรงนั้นแหละเพราะว่าเราต้องคลิกให้เร็วกดให้ไวตอนพี่เข้ามาในเซิร์ฟนี้เขาบอกว่าพี่เป็นตัวตึงนะครับ <laughs> สวนเรามีแต่ฤดูร้อนร้อนทั้งสวนนะครับด้านหลังมี sugar apple ด้วยแล้วก็บางผลนี่พี่ดองไว้นานมากเลยนะมีติดดิสโก้มีติดแบบสถานะเยอะมากอะแล้วก็นี่เป็นแคนตาลูปนะครับแคนตาลูปคลิปที่แล้วก็ให้ดูไปแล้วนะครับราคาดีมากแคนตาลูปกับน้ำเต้าเนี่ยนะเปิดได้จากกาชานะครับราคาดีจริงแล้วก็เจ้าดอก Rosy Delight อันนี้ก็ราคาดีนะครับไม่รู้ว่าคะแนนจะเยอะหรือเปล่าหวังว่าจะถึง 14,000 นะ อ่ะน่าจะโตหมดแล้วนะครับพร้อมมากพร้อมมากกะหล่ำพี่ก็มีติดดิสโก้ด้วยว่ะติดโกติดดิสโก้นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงแมงปอกับผึ้งดิสโก้อ๋อแล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะครับตอนนี้ผึ้งดิสโก้ถูก buff มานะครับนี่โอกาสการทำให้ผลไม้ติดดิสโก้เนี่ยสูงขึ้นนะไม่แน่ใจว่าสูงขึ้นเท่าไหร่แต่ว่ามันดีกว่าเดิมอ่ะ 16% แล้วนะครับตอนนี้ คือเราควรจะเก็บเลยนี่หว่าคือเก็บให้เต็มตัวก่อนเลยใช่ใช่ใช่แล้วมันน่าจะงอกมาตอนที่อีเวนต์เริ่มพอดีทำให้เราเก็บได้อีกรอบประมาณนี้มาเก็บให้หมดครับเก็บให้หมดเดี๋ยวจะเน้นลูกที่มันคะแนนเยอะๆก่อนนะโอ้นี่น้ำเต้านะครับน้ำเต้าเก็บเลยเก็บเลยคือมันเก็บได้หลายรอบเลยนะน้ำเต้าดีจัดแล้วก็นี่ครับแคนตาลูปนะครับแคนตาลูปก็เก็บได้หลายรอบแล้วก็ดอกไม้อันนี้ก็เก็บได้หลายรอบนะ Rosy Delight เนี่ย โอ้ดูดีติด mutate ด้วยพี่ว่าพี่ต้องได้คะแนนเยอะแน่เลยว่ะแจ๋วเลยอย่างเงี้ยแจ๋วเลยเก็บไปนะครับ แล้วก็ <laughs> ของพี่มาไปบังสวนใครหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยขอโทษขอโทษลืมเดี๋ยวย้ายเขาก่อนนะ บังสวนชาวบ้านอ่ะโอ้ลืมย้ายเลยเมื่อกี้เขาด่าเราแล้วมั้ง ส่วนเจ้าดอกไม้ล่มอันนี้พี่จะยังไม่เก็บแล้วกันนะครับมันเก็บได้ครั้งเดียวอ่ะพี่ว่าพี่รอให้ติด mutate เยอะๆก่อนแล้วค่อยเก็บน่าจะคุ้มกว่า ส่วน moon melon ก็ไม่ใช่พืชหน้าร้อนนะครับไม่ต้องเก็บนะแลกไม่ได้แล้วก็พวกน้อยหน่าตรงนี้นะครับเก็บให้เต็มตัวเลยเดี๋ยวพออีเวนต์มามันน่าจะงอกมาใหม่พอดีอ่ะนี่ครับกระบองเพชรอะไรเงี้ยก็เก็บไปอ่ะเต็มตัวละรออีเวนต์มาระหว่างนี้ก็ปักพวกสปริงเกอร์ครับเร่งโตเร่งโต อ่ะเร่งโตครับเร่งโต มาพี่เต็มตัวแล้วทั้งตัวมีแต่ผลผลิตหน้าร้อนนะครับคิดว่าทั้งตัวพี่น่าจะได้ประมาณ1,000 แต้มพี่จะพยายามเก็บให้ได้3รอบภายใน10นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทันไหม นี่ครับเดี๋ยวแวะดูสวนคนอื่นหน่อยนะครับในเซิร์ฟนี้โอ้โหดูดิสวนตึงๆทั้งนั้นน่ะโอ้ดูดิเลี้ยงผึ้งเลี้ยงอะไรมีต้น lilac นะครับโอ้เดินไปแล้วแบบกระตุกมากอ่ะส่วนคนนี้ก็สวยนะครับดูเขาแบบคือดูออกเลยว่าคนพวกนี้คือเล่นทุกวันนะครับเล่นทั้งวันคือชาวสวนคุณภาพอ่ะ โอ้ส่วนคนนี้ก็ตึงดูดิโอ้ห้องนี้มีแต่คนตึงๆเว้ยยืนทำอะไรเนี่ย เอ้าเดี๋ยวนะมันว่างทีหนึ่งนี่ว่าไม่ได้นะโอ้ว่างที่หนึ่งนี่แต้มหายไปเยอะเหมือนกันนะขาดหนึ่งขาดหนึ่งโอ้ขาดหนึ่งครับหัวหน้าขาดหนึ่งครับมันขาดหนึ่งคนหาคนมาเพิ่มเร็วหนึ่งคนเขาไม่ได้หรอมันบั๊กเหรออ๋อเขาบอกว่ามันบั๊กนะครับ ว่าแต่มันบั๊กมันเขียนอย่างนี้เหรอ อ๋อมันบั๊กมันบั๊กโอเคมันบั๊กคนเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับเรามีกัน5คนใช่ไหม1 2 3 4 5อ๋อมัน5คนก็เต็มแล้วนี่หว่า เฮ้ยใครเลี้ยงปูเนี่ยเอาแล้วปูมันมาขโมยตังค์พี่ ใช่ไหมปูความสามารถมันคือขโมยเงินนะครับทุกๆ6นาที อ๋อ300ถึง500โอเคโอเคเอาไปเถอะ นึกว่าขโมยเป็นล้านโอ้สัตว์เลี้ยงใหม่ครับขโมยเงินได้ นี่ดู ผลผลิตผมครับผลผลิตผมครับพวกคุณน่ะพวกคุณดูผลผลิตผมซะนี่เห็นไหมนี่ขนาดผมไม่ได้พาลูกชายมาด้วยนะถ้าผมพาลูกชายมาแล้วก็คุณจะตกใจนี่ดูผลผลิตผมนี่เป็นไงดูไว้ดูไว้ถึง 14,000 ป่ะวะวันนี้ สิ่งที่ยากก็คือมันจะต้อง กดให้เร็วนะครับแล้วก็รีบไปเอาผลไม้มาใส่ภายในเวลา10นาทีนะนั่นหมายว่าคนในเซิร์ฟนี่ห้ามอู้นะครับใครอู้ถล่มบ้านแน่นอนบ้านใครใครอู้นะพี่จะโดผลไม้ให้หมดพี่จะเอาฝูงแรคคูนมาลงอุ้ยดูหูส่วนคนนี้แอปเปิลเพียบเลยว่ะอู sugar apple นะครับแล้วก็อะไรอีกอะอะโวคาโดโอ้ขยันเล่นกันมากเลยนะสุดยอดเลยส่วนใหญ่เพศที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะครับเนี่ยเซิร์ฟนี้ผู้หญิงทั้งนั้นน่ะถ้าเป็นชายแท้ชายชาตรีนะครับก็จะเหมือนลูกพี่อ่ะวันๆเตะแต่บอลผักไม่เคยปลูกส่วนพี่ที่ชอบเล่นเกมปลูกผักอยู่แล้วนั้นก็ happy ดีครับกับแบบนี้ และนี่คือของรางวัลที่เรามีโอกาสได้รับนะครับดีสุดในนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็น อะไรวะเป็นกาชาอันนี้น่าจะใช่เป็นกาชาแล้วก็เป็นพวกสปริงเกอร์ที่มันหาซื้อไม่ได้นะครับเนี่ยสปริงเกอร์ช็อกโกแลตแล้วก็มี reclaimer ด้วยนะพี่จะเอาไว้ทำ moon melon ให้เป็นเมล็ดนะครับที่อยากได้จริงๆก็มีประมาณนี้แหละมีแมวด้วยแมวจริงๆอยากให้มี candy blossom ด้วยนะครับ <laughs> แต่มันไม่มีอ๋อแล้วก็ตามข้อมูลตรงนี้นะครับมีโอกาสได้ Easter egg ด้วยนะมันเป็นเมล็ดพืชเหรอ 5% เฮ้ยพี่ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็เมล็ด Ember Lily อันนี้ไม่น่าสนใจเลยครับเป็นของรางวัลที่ใหญ่สุดแต่ว่าพี่มีเยอะแล้วดิมีเกือบ10ต้นอ่ะแล้วก็เมล็ด moon melon ก็น่าสนใจนะครับใช้แค่ 3,600 คะแนนก็มีสิทธิ์ลุ้นรับแล้ว ของรางวัลไม่ค่อย work เท่าไหร่ฮะส่วนตัวคิดว่าของรางวัลยังไม่ค่อยโดนใจนะแต่ก็ลองดูครับ 14,000 คะแนนรอดูได้เลย โอเคมาครับอีก50วิตอนนี้พี่เตรียมพร้อมแล้วนะครับใช้สัตว์เลี้ยงชุดที่สำหรับเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับแพ็คบีทำให้เก็บได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็หอยทากทำให้เก็บแล้วได้เมล็ดมีโอกาสได้เมล็ดนะแล้วก็เจ้ามดมีโอกาสเก็บได้2เท่าส่วนเจ้าปลาหมึกไม่รู้ว่ามันจะดีไหมเอามาใส่เฉยๆครับตัวมันขาด เอาล่ะคนในเซิร์ฟเวอร์เตรียมพร้อมแล้วนะครับโอ้โหดูดิดูเขา active กันขนาดไหนดูคือสาวๆมายืนรอใส่ผลผลิตแล้วนะ เอ้ยมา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  ใส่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 ยัดเลยครับยัดเลยครับปึ๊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 บอันนี้ไม่ได้ macro นะนิ้วพี่เอง โอ้ยโอ้ยเอ้าเป็นไรเนี่ยเอ้ยโอ้กระเด็นมาได้ไง ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปครับอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วปึ๊บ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 โอ้เขาน่าจะมีเวลาให้สัก20 นาทีเนาะพี่ว่าพี่ใส่ไม่ทันแน่เลยว่ะ ยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปเดี๋ยวนะสาวๆเขาใส่เร็วจังวะทำไมเขาใส่เร็วกันจังอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะมันมี take all ตรงนี้โอ้โห อ๋อ <laughs> อ๋อมัน take all ได้เหรอโอเคโทษทีไม่รู้โอ้อายว่ะอายคนว่ะ เรายืนยกอยู่ตั้งนาน <laughs> โอ้สาวๆไม่บอกเลยเว้ย โอ้โหอายเลยหน้าแดงเลยเขาคงคิดว่าเอ๊ะนี่มันโง่จังวะ <laughs> มาเก็บไปเก็บไป นี่โบนัสจากมดนะครับได้เพิ่มได้เพิ่มโอเคเต็มนะครับ backpack เราเต็ม รอบที่2โอ้โหได้ 6,000 แล้วรอบ2รอบ2 take all ไป โอ้โห 7,500เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแข่งกับเวลานะครับ มาผมเมื่อกี้ยังไม่หายอายเลยนะมันคงตลกดีอะเนาะแบบมายืนยกให้คนอื่นเขาเห็นโอ้อายว่ะ นี่ครับเรามีโอกาสได้คูณ2นะครับจากมดนะครับความสามารถของน้องมดมดยังเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีเสมอมา โอ้แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้แล้วว่ะพี่ต้องสละแล้วพี่ต้องสละอันนี้เป็น sugar apple ที่พี่กะว่าจะเอาไว้ขายนะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้มันต้องซัดว่ะเดี๋ยวเก็บไปแลกเลยแล้วกันนะครับโอ้โหดูดิดูติดดิดูติด pollinate ติดอะไรเต็มไปหมดเลย เราจะไปขายนี่ได้หลายหลายล้านเลยนะหลายพันล้านแต่เราต้องเก็บไปแลกก่อนครับ เสียดายว่ะ เหลือลูกนี้ไปลูกนึงนะครับติดดิสโก้เดี๋ยวไปขายที่เหลือเก็บไปแลกให้หมด โอ้ย10,000แล้วอ่ะเนี่ย ในตัวเราใส่เข้าไปอีกครับยัดเข้าไปครับ take all 11,600 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคน วางปิงเกอร์ครับวางปิงเกอร์วางปิงเกอร์ นี่ godly เลยเป็นไงชั่วโมงเร่งด่วนพี่ดูรีบมากเลยใช่ไหมอ่ะนี่ซัดไปเลยครับแอปเปิลนะเราเหลือเวลาประมาณ4 นาทีแล้วนะครับโอ้ยัดเลยยัดเลยยัดเลย รดน้ำครับรดน้ำรดน้ำรดน้ำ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 ไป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 โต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 เร็วๆโตเร็วๆ เหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหม13,000แล้ว13,000เหลือ2 นาที13,000แล้ว13,800ด้วยใส่เข้าไป โอ้โหแล้ว14,000ครับ สังเกตดูว่ามันจะเป็นของรางวัลระดับ prismatic นะครับ โอ้โหเซิร์ฟสาวๆเขารวมพลังกันทำได้ว่ะแต่เราไม่พอครับใส่เข้าไปอีกครับเผื่อของรางวัลมันได้เยอะขึ้นไหนดูซิว่าจะทำได้สูงสุดกี่คะแนนนะครับสวนของพี่กับสาวๆในเซิร์ฟนี้คือก่อนหน้านี้เคยไปลองกับพวกเซิร์ฟชายชาตรีมาแล้วนะครับแต่ละคนใส่ได้100-200 คะแนนอ่ะคิดดูคือผู้หญิงมันต้องแบบชอบเล่นเกมปลูกผักขนาดไหนอ่ะ มารอบนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับทันไหมอีก1 นาที 39 วิ take all ไป ได้เพิ่มมาเป็น794นะครับ1 นาทีสุดท้ายน้องๆเอาหน่อยเว้ยสาวๆ เร็ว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 ใครช้าพี่ตีนะเว้ยน้องเร็ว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 30 วินาทีสุดท้ายครับไปใส่เข้าไป โอ้โห16,000แล้ว16,000แล้วเดี๋ยวรอดูของรางวัลเด้งเข้าตัวนะครับ 2 1 โอ้ดูดิ honey sprinkler honey basic sprinkler summer seed pack fun crate flower seed pack bee crate หมดแล้วเหรอ เบลอ <laughs> เขาบอกเบลอนะครับ แสดงว่าของกากเหรอ ดูเหมือนจะไม่ได้อะไรดีๆเลยว่ะมันเป็นที่ดวงด้วยใช่ไหมเนี่ยอุตส่าห์เตรียมตัวแบบตั้งใจมากเลยนะครับกับการทำแต้มให้ได้ 14,000 แล้วไหนล่ะไหนของรางวัลดีๆแต่อย่างน้อยก็ได้ seed pack มานะครับเป็น seed pack เป็นกาชานะนี่ summer seed pack ได้มา1อัน โอเคงั้นต้องเปิดแล้วแหละอันเดียวด้วยมา ของฟรียังไง โอ้โห แครอท seed แครอท seed ครับเป็นไงล่ะโอ้โหเสียใจว่ะ แล้วหันไปอีกทีผักในสวนเราเบอร์เริ่มเลย <laughs> เฮ้ยมันใหญ่ยังอ่ะโอ้บางต้นติดทองด้วยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ทันแล้วนะครับอีเวนต์มันไปแล้วสาวๆในเซิร์ฟถึงกับบอกเลยว่าโคตรเกลือนะครับ so much salt ทำไมแต้มเยอะแล้วของอย่างเค็มเออว่ะ นั่นสิทำไมวะทำไม ได้กาชามาอันเดียวเองอะที่แบบดีๆนะได้ reclaimer ไหมreclaimer ก็ไม่ได้นะครับเนี่ยไอเนี่ยเครื่องมืออันนี้นะ reclaimer เนี่ยไม่ได้เมล็ดดีๆก็ดูเหมือนจะไม่ได้นะครับในตัวพี่ไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเลยนะครับโดยเฉพาะเมล็ดของ Easter Egg ก็ไม่มีแล้วก็พวกไข่ดูเหมือนจะได้ Bee Egg มาแค่นี้อ๋อแล้วก็ rare Summer Egg ด้วยนะครับคือดีสุดแค่นี้เองจริงเหรอเนี่ยโอ้โห อย่างเค็มเลยว่ะ สรุปวันนี้นะครับ 14,000 แต้มไม่ได้ทำให้เราได้ของดีมาเลยนะครับและนี่คือโฉมหน้าของเจ้าของเซิร์ฟที่ให้เราได้อาศัยความร่วมมือในวันนี้ 14,000 แต้มครับใครคิดว่าอีเวนต์นี้ดีหรือไม่ดียังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปพี่ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเริ่มจากศูนย์ให้ดูกันถ้าใครอยากดูก็กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โคตรเกลือ 14,000 แต้มได้กาชาแถมเปิดได้แครอท1ต้นบ๊ายบายครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
แครอท seed